ถ้าความลับที่ตายไปพร้อมผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกเด็กชายตัวเล็กนำกลับมาเปิดเผยอีกครั้งคุณจะรับไหวหรือไม่ เรื่องสั้น ให้เด็กยากจนหลบฝนคุณยายถึงกับอึ้งเมื่อได้ยินคำพูดถึงลูกสาวที่เสียไป ฝนโปรยลงมาหนัก เสียงฟ้าคำรามสะท้อนก้องไปทั่วหมู่บ้านเล็กๆ กลิ่นดินเปียกโชยขึ้นมาจากพื้นดิน หยดน้ำเย็นชื้นกระทบหลังคาสังกะสีของบ้านไม้เก่า คุณยายก้าวออกไปหน้าชานบ้าน มือสั่นเล็กน้อยเพราะอากาศเย็นเฉียบ สายตาเหลือบไปเห็นเด็กชายผอมบางยืนกอดอก เสื้อผ้าของเขาเปียกชุ่มจนแนบลู่กับผิว ดวงตาของเด็กสั่นไหวด้วยความหนาวและความกลัว ริมฝีปากซีดเผือดเหมือนขาดเรี่ยวแรง คุณยายตะโกนเบาๆด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เข้ามาหลบฝนในบ้านเถอะลูก เด็กชายลังเล แต่ก็ยกเท้าเปียกน้ำเข้ามาเหยียบพื้นไม้ที่เย็นเฉียบ เสียงน้ำหยดลงจากชายเสื้อของเขาเป็นจังหวะ สายตายายมองตามทุกก้าวเหมือนเห็นเงาใครบางคนในอดีต คุณยายยื่นผ้าขนหนูเก่าให้ มือที่เหี่ยวย่นสัมผัสแขนผอมแห้ง ความรู้สึกเหมือนจับต้องกับความว่างเปล่า เด็กชายเงยหน้าขึ้นสบตากับคุณยาย เสียงของเขาเบาราวกับกระซิบ แต่แทรกเข้าไปในหัวใจคุณยายจนสะดุ้ง คุณยายครับหนูรู้จักลูกสาวของยาย มือที่ถือผ้าขนหนูสั่นไหว ลมหายใจของยายติดขัด สายตาที่เต็มไปด้วยความงุนงงจ้องไปที่ใบหน้าซีดเซียวของเด็กชาย หัวใจของยายเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เด็กชายก้มหน้าลง ฝนด้านนอกยังคงตกหนักไม่หยุด กลิ่นความชื้นแผ่ซ่านเข้ามาในบ้าน คุณยายก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว ประโยคต่อมาของเด็กชายหลุดออกมาด้วยเสียงสั่น แม่บอกให้หนูมาหายาย ถึงแม้แม่จะจากไปแล้ว คุณยายยืนนิ่ง เหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว เสียงฝนเงียบลงในโสตประสาท เหลือเพียงความจริงที่ทิ่มแทงในใจ คุณยายยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ดวงตาพร่ามัวด้วยหยาดน้ำที่เอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวใจดังระรัวอยู่ในอก ทุกคำที่เด็กชายพูดก้องสะท้อนซ้ำไปมาในความคิด แม่บอกให้มาหายาย เสียงนั้นไม่ใช่เพียงคำพูดธรรมดา แต่เหมือนคมมีดบาดลึกเข้าไปในบาดแผลเก่าที่ไม่เคยสมาน ภาพลูกสาวที่จากไปอย่างกระทันหันผุดขึ้นมาในหัว คุณยายจำได้ดี วันที่ลูกสาวถูกนำร่างที่ไร้วิญญาณกลับมาที่บ้าน สายฝนวันนั้นก็โปรยหนักไม่ต่างจากวันนี้ กลิ่นความชื้นในอากาศช่างเหมือนเดิมราวกับกาลเวลาเล่นตลก ยายพยายามจะพูดแต่เสียงกลับสั่น หนูว่าอย่างไรนะ ลูกสาวของยาย แม่ของหนูคือใคร เด็กชายเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของเขามีประกายแปลกประหลาด เหมือนซ่อนเรื่องราวที่ยายไม่อาจเข้าใจ ริมฝีปากเล็กๆขยับเกื้อนเอ่ยอย่างช้าๆ แม่ชื่อ เหมือนกับชื่อที่ยายเคยเรียกในความฝัน เสียงนั้นทำให้เลือดในกายของยายเย็นเฉียบ หัวใจบีบแน่นจนหายใจไม่ออก ยายก้าวเข้าไปใกล้ มือสั่นยกขึ้นแตะไหล่ของเด็ก ผิวกายของเขาเย็นจนผิดปกติ เหมือนน้ำฝนได้ซึมเข้าไปในร่างกายจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา ข้างนอกฟ้าผ่าลงมาอีกครั้ง แสงวาบส่องผ่านหน้าต่างสลัว เงาของเด็กชายทอดยาวบนผนังไม้ เงานั้นสั่นไหวแต่กลับไม่เหมือนร่างของเขา คุณยายกัดริมฝีปากแน่น เสียงหัวใจดังรัวไม่หยุด ถ้าแม่ของหนูคือ ลูกสาวของยายจริงหนูมาที่นี่ได้อย่างไร เด็กชายยิ้มบางๆ แต่แววตาเต็มไปด้วยความเศร้า แม่บอกว่าหนูต้องมา เพราะยายยังไม่เคยฟังคำของแม่จนจบ คำพูดนั้นแทงทะลุความทรงจำ ภาพคืนสุดท้ายของลูกสาวย้อนกลับมาอย่างไม่ทันตั้งตัว เสียงไอแห้งๆของเธอ มือที่เกื้อมาจะจับมือยายแต่ยายหันหลังให้ด้วยความน้อยใจ เสียงฝนยังคงซัดกระหน่ำลงบนหลังคา ทุกหยดเหมือนเป็นเสียงร้องสะอื้นจากอดีต ยายทรุดนั่งลงบนพื้นไม้เย็นชื้น มือกำแน่นสั่นสะท้าน เด็กชายเดินเข้ามาใกล้ ก้าวเท้าแต่ละก้าวไร้เสียง เหมือนเงาที่ล่องลอยอยู่กลางอากาศ เขาหยุดตรงหน้าคุณยายและเอื้อมมือเล็กๆมาแตะที่แก้ม ความเย็นแล่นผ่านไปทั่วร่าง ดวงตาของยายเบิกกว้าง เด็กชายกระซิบชิดหู แม่ฝากบอกว่า ความลับที่ยายปิดบังไว้ถึงเวลาเปิดเผยแล้ว คุณยายสะดุ้ง หัวใจเหมือนถูกหยุดเต้นในชั่วขณะ ความลับ คำคำนี้ก้องอยู่ในหัว เธอรู้ว่ามีบางสิ่งที่ไม่อาจหลบเลี่ยงได้อีกต่อไป คุณยายตัวสั่นระริก ความมืดในบ้านดูหนาทึบขึ้นกว่าเดิม เสียงฝนข้างนอกไม่ใช่เพียงแค่หยดน้ำกระทบหลังคา แต่กลับดังเหมือนเสียงฝีเท้าที่นับไม่ถ้วนกำลังย่ำอยู่รอบบ้าน คำพูดของเด็กชายยังวงเวียนอยู่ในหัว ความลับที่ยายปิดบังไว้ถึงเวลาเปิดเผยแล้ว ริมฝีปากของยายสั่น ดวงตาเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น หนูหมายความว่าอะไร ความลับอะไรของยาย เสียงที่ออกมาแหบพร่าเหมือนถูกบีบคอ ลมหายใจติดขัดจนรู้สึกเหมือนมีเงามืดกดทับอยู่บนอก เด็กชายไม่ตอบในทันที เขาเพียงก้มศีรษะเล็กน้อย ดวงตาสีหม่นหมองคู่นั้นสะท้อนภาพของยายเหมือนกระจก แสงวาบจากฟ้าผ่าฉายให้เห็นน้ำตาที่ไหลรินลงจากแก้มเล็กๆ แม่บอกว่ายายไม่เคยให้อภัยตัวเอง เสียงของเด็กชัดเจนราวกับกรีดผ่านความเงียบ คุณยายตัวแข็งทื่อ ภาพอดีตผุดขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว คืนที่ลูกสาวล้มป่วยหนัก ยายหันหลังให้ด้วยความโกรธเกรี้ยว คำพูดร้ายๆที่เธอเคยตะโกนใส่ลูกสาวยังดังอยู่ในหู เธอไม่เคยมีโอกาสพูดคำว่าขอโทษจนกระทั่งสายเกินไป น้ำตาของยายร่วงหล่นลงบนพื้นไม้ เสียงหยดน้ำผสมกับเสียงฝนข้างนอก เด็กชายก้าวถอยออกไปหนึ่งก้าว ร่างเล็กนั้นเหมือนค่อยๆจางหายไปในความมืดสลัว แต่ก่อนที่เขาจะเลือนหาย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นใกล้หู แม่ฝากถามว่าทำไมยายถึงยอมให้ความจริงถูกฝังตายไปพร้อมแม่ คุณยายสะดุ้งเฮือก ดวงตาเบิกโพลง ริมฝีปากสั่นพึมพำโดยไม่รู้ตัว ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้น ยายไม่ได้ตั้งใจ เงาของเด็กชายสั่นไหว เหมือนจะขยายใหญ่ขึ้นจนปกคลุมทั่วผนังบ้าน ดวงตาของเขากลายเป็นสีดำสนิท เสียงฝนภายนอกดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน คุณยายยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงนั้นก็ยังดังอยู่ในหัว ความทรงจำอันโหดร้ายทะลักเข้ามา ภาพลูกสาวร้องไห้ ภาพวันที่ยายปิดประตูใส่หน้าเธอ ภาพร่างไร้วิญญาณของลูกที่นอนนิ่งในผ้าขาว น้ำตาเอ่อท่วมดวงตา ร่างกายทรุดลงกับพื้นไม้ที่เย็นเฉียบ มือเหี่ยวย่นกำเสื้อผ้าแน่น เสียงสั่นเครือดังออกมาจากลำคอ ยายผิดเอง ยายผิดทั้งหมด เงาของเด็กชายหยุดนิ่ง แล้วแสงวาบจากฟ้าแลบก็เผยให้เห็นรอยยิ้มแปลกประหลาดบนใบหน้า รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ของเด็ก แต่เป็นรอยยิ้มที่คุณยายจำได้ขึ้นใจ มันคือรอยยิ้มของลูกสาวที่จากไปแล้ว หัวใจของยายหยุดเต้นไปชั่วขณะ ลมหายใจสะดุดค้าง ร่างกายสั่นจนแทบล้มพับ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ยาย ถึงเวลาที่ความจริงต้องถูกเปิดเผยแล้ว เงาในห้องขยายครอบคลุมไปทั่ว กลิ่นชื้นอับปนกลิ่นเหมือนดินเปียกและควันไฟเก่าๆลอยคลุ้ง คุณยายหอบหายใจแรง มือเกาะเสาไม้ที่ผุกร่อนเหมือนจะทรุดลง สายฟ้าฟาดสว่างอีกครั้ง และในแสงสว่างชั่วพริบตานั้น ใบหน้าของเด็กชายกลับเปลี่ยนไป รอยยิ้มที่ยายเห็นไม่ใช่เพียงแค่ภาพลวงตา มันคือรอยยิ้มที่ลูกสาวเคยยิ้มในวัยเด็ก นี่ หนูเป็นใครกันแน่ เสียงยายสั่นไหวเหมือนคนหลงอยู่ในฝันร้าย ดวงตาขุ่นมัวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้ ร่างของเขายังเปียกชุ่ม หยดน้ำฝนไหลลงสู่พื้นไม้เป็นวงเล็กๆ แต่เสียงก้าวเท้ากลับไม่มีแม้แต่น้อย แม่บอกว่าเลือดไม่เคยหายไปจากสายสัมพันธ์ เสียงเขาเย็นชาแต่แฝงความเศร้า ยายรู้ไหม แม่เคยมีบางสิ่งที่ยายไม่เคยรับรู้ คุณยายหอบหายใจถี่ มือกำอกเสื้อแน่นจนเล็บจิกลงไป ความทรงจำไหลย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน คืนที่ลูกสาวหนีออกจากบ้านหลังจากทะเลาะรุนแรง คืนที่ยายปิดประตูลงแน่นเหมือนปิดกั้นความรักทั้งหมด ไม่ อย่าพูดต่อ ยายไม่อยากฟัง เสียงนั้นเหมือนเสียงคร่ำครวญของคนกำลังจมน้ำ แต่เด็กชายยังคงมองตรงมาด้วยสายตานิ่งสงบ แม่ไม่ได้จากไปเพียงลำพัง เขาหยุดหายใจชั่วขณะก่อนเอ่ยต่อ แม่มีหนูอยู่ในท้อง แต่ยายไม่เคยรู้ หัวใจของยายเหมือนถูกกรีดออกเป็นชิ้นเล็กๆ เสียงฟ้าคำรามดังก้อง ร่างเธอสั่นสะท้านจนแทบล้มลงกับพื้น น้ำตาเอ่อเต็มดวงตา ไม่นะ มันจะไม่ใช่ความจริง ยายพึมพำราวกับพูดกับตัวเอง แต่ในใจกลับรู้สึกถึงบาดแผลที่ถูกเปิดออกอีกครั้ง เด็กชายยื่นมือเล็กๆมาจับมือของยาย สัมผัสนั้นเย็นจัดจนเหมือนน้ำแข็ง หนูคือเลือดเนื้อของยาย หนูคือสิ่งที่แม่ทิ้งไว้ เสียงฝนด้านนอกเหมือนเงียบไปในทันใด เหลือเพียงเสียงหัวใจของยายที่เต้นแรงจนน่ากลัว ภาพความทรงจำที่ยายปฏิเสธมาตลอดกำลังชัดขึ้น ลูกสาวที่จากไปไม่ได้จากไปเพียงคนเดียว เธอจากไปพร้อมกับความจริงที่ยายไม่เคยยอมรับ คุณยายทรุดลงคุกเข่าบนพื้น ร้องไห้สะอึกสะอื้นจนเสียงแทบขาดหาย มือกอดเด็กชายไว้แน่นราวกับกลัวว่าเขาจะหายไป แต่ร่างนั้นกลับเย็นเฉียบราวกับกอดเพียงเงาที่ไม่มีชีวิต เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูอีกครั้ง ยาย ถึงเวลาแล้วที่ยายต้องบอกโลกว่าแม่ไม่เคยหายไปจากสายเลือด และความผิดที่ยายทำจะไม่มีวันถูกฝังอีกต่อไป สายฟ้าแลบอีกครั้ง ห้องทั้งห้องสว่างวาบ และในแสงสว่างนั้น ร่างของเด็กชายค่อยๆจางลง เหลือเพียงผ้าขนหนูเปียกน้ำตกอยู่บนพื้น คุณยายเกื้อมมือไปคว้าแต่คว้าได้เพียงความว่างเปล่า หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด เธอลุกขึ้นยืนช้าๆ สายตาเหม่อมองไปยังความมืดที่กลืนกินทุกอย่าง ความลับที่เธอปิดบังไว้ ไม่ใช่เพียงความน้อยใจที่เคยมีต่อกัน แต่คือชีวิตหนึ่งที่เธอไม่เคยยอมรับว่าเป็นส่วนของครอบครัว น้ำตายังคงไหลไม่หยุด เสียงในหัวดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เลือดไม่เคยหายจากสายสัมพันธ์ คุณยายหันมองรูปถ่ายเก่าที่แขวนอยู่บนผนัง ภาพลูกสาวยิ้มอ่อนโยนยังอยู่ตรงนั้น แต่รอยยิ้มนั้นกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันคือรอยยิ้มที่มีความจริงซ่อนอยู่เบื้องหลัง คุณยายยืนมองรูปถ่ายบนผนังอยู่นาน แสงสายฟ้าจากภายนอกส่องแววตาให้ดูวาววับเหมือนน้ำตาที่ไหลไม่ขาด มือเหี่ยวย่นสั่นระริกยกขึ้นแตะกรอบรูป ปลายนิ้วไล้ไปตามรอยร้าวบนกระจกเก่าๆที่แตกเล็กน้อย เหมือนภาพนั้นจะยิ้มตอบกลับมาอย่างเย็นชา เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด แต่ในใจของยายกลับรู้สึกว่าความเงียบกำลังโอบล้อม ความจริงที่ถูกเก็บซ่อนมาหลายสิบปีไม่อาจกดทับได้อีก และราวกับเสียงลูกสาวที่ดังมาจากอดีตย้ำเตือนให้ยายเลือกเส้นทาง คุณยายเดินโซซัดโซเซไปที่ประตูบ้าน ขาของเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว แต่หัวใจกลับพุ่งแรงด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอรู้แล้วว่าความลับนี้ต้องถูกเปิดเผยแม้จะต้องแลกด้วยศักดิ์ศรีหรือความสงบที่เหลืออยู่ในบั้นปลายชีวิต ทันทีที่ประตูเปิดออกลมเย็นชื้นพัดกระแทกใบหน้า เสียงฟ้าร้องคำรามก้องไปทั่วหมู่บ้าน คุณยายก้าวออกไปบนชานไม้ น้ำฝนสาดซัดเข้ามาจนเสื้อผ้าเปียกชุ่ม แต่เธอไม่แม้แต่จะยกมือขึ้นบัง เงาร่างเล็กๆของเด็กชายที่เพิ่งหายไปจากในบ้าน กลับปรากฏขึ้นอีกครั้งที่ริมรั้วไม้ไผ่ เขายืนหันหลังให้ร่างกายโปร่งบางเหมือนจะละลายไปกับม่านฝน คุณยายเรียกออกไปด้วยเสียงสั่นเครือ หนู รอเดี๋ยว ยายยังมีเรื่องต้องถาม เด็กชายค่อยๆหันหน้ากลับมา แววตานั้นยังคงหม่นเศร้า แต่คราวนี้กลับมีประกายแข็งกร้าวแฝงอยู่ เสียงเขาแทรกมากับเสียงฝนอย่างชัดเจน ยายไม่ต้องถามอีกแล้ว แม่บอกให้หนูมาเพื่อให้ยายทำในสิ่งที่ควรทำตั้งแต่แรก หัวใจยายสั่นไหว ในความมืดและเสียงฝนเธอได้ยินเสียงก้าวเท้าของผู้คน ชาวบ้านบางคนเริ่มออกมาจากบ้านของตนเอง พวกเขายืนมองด้วยสายตาสงสัย เพราะไม่ค่อยได้เห็นยายออกมายืนกลางฝนเช่นนี้ คุณยายหันไปมองพวกเขา ดวงตาที่พร่ามัวจากน้ำตากลับมีแววตัดสินใจ เธอกลืนน้ำลายลงคอฝืดๆก่อนเปล่งเสียงออกไป ทุกคน ยายมีเรื่องต้องสารภาพ เสียงฝนเงียบลงในความรู้สึกเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรง ชาวบ้านเริ่มกระซิบกระซาบบางคนขยับเข้ามาใกล้ ยายหอบหายใจและพูดต่อ ลูกสาวของยาย ไม่ได้จากไปเพียงลำพังอย่างที่ทุกคนคิด เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนเหมือนถูกผลักออกมาจากเบื้องลึกในจิตใจ เธอจากไปพร้อมกับความจริงที่ยายไม่เคยบอกใคร เด็กชายที่ยืนอยู่ริมรั้วยังคงนิ่ง แววตาเขาเหมือนรอคอยคำที่เหลือ ชาวบ้านหลายคนทำหน้าตกใจ ความเงียบปกคลุมจนได้ยินแม้แต่เสียงหยดน้ำไหลลงจากชายคา คุณยายกัดฟันแน่นน้ำตาไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพราะความเจ็บปวด มันคือการปลดปล่อย เธอมีลูก และเลือดเนื้อนั้นยังคงอยู่ตรงหน้าเรา เสียงฮือฮาดังก้องขึ้นทันที ชาวบ้านพากันมองไปรอบๆด้วยความสับสน บางคนหันไปมองเด็กชายที่ยืนอยู่ในสายฝน แต่ใบหน้าของเขากลับซีดเผือดและสั่นไหวเหมือนภาพลวงตา สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้ง ในแสงสว่างนั้นร่างของเด็กชายกลับโปร่งใส ทุกคนที่เห็นต่างอ้าปากค้างด้วยความตกใจ เพราะไม่ใช่เพียงยายที่เห็นเงาเล็กๆนั้น แต่ชาวบ้านทุกคนก็เห็นเช่นกัน เสียงของเด็กชายก้องขึ้นเหนือสายฝน ยายพูดแล้ว แม่คงได้พักเสียที ร่างนั้นค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงสายฝนที่โปรยลงมาอย่างไม่สิ้นสุด คุณยายทรุดลงกับพื้นชานบ้าน มือกุมอกน้ำตาไหลพรั่งพรู แต่ในใจกลับรู้สึกว่าภาระหนักที่แบกไว้มานานได้ถูกปลดออกไป ชาวบ้านต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจและไม่เข้าใจ บางคนเดินเข้ามาประคองคุณยาย แต่ยายเพียงเอ่ยเสียงแผ่วๆ ความจริง มันจะไม่ถูกฝังอีกต่อไป ชาวบ้านยืนอึ้งอยู่รอบๆบ้านไม้เก่าของคุณยาย เสียงฝนยังคงตกไม่หยุดแต่กลับไม่มีใครขยับถอยหนี ทุกคู่ตามองไปยังจุดที่เด็กชายเพิ่งจางหาย ริมรั้วไม้ไผ่ยังเปียกโชกด้วยน้ำฝน แต่เงาของเด็กกลับไม่มีเหลือแม้เพียงร่องรอย เมื่อกี้ ทุกคนก็เห็นใช่ไหม เสียงชายสูงวัยคนหนึ่งดังขึ้น น้ำเสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความหวาดระแวง หญิงชราที่อยู่ใกล้กันพยักหน้าช้าๆ เห็น เด็กคนนั้นเหมือนจะโปร่งใส เหมือนวิญญาณ คำว่าวิญญาณทำให้ผู้คนที่ยืนรายรอบต่างขนลุก บางคนยกมือขึ้นพนม บางคนมองหน้าคุณยายด้วยสายตาเปลี่ยนไป ความเงียบที่หนักอึ้งปกคลุมหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางสายฝน คุณยายยังคงนั่งทรุดอยู่บนชานบ้าน ใบหน้าของเธอซีดเผือดดวงตาแดงก่ำจากน้ำตา ริมฝีปากขยับเบาๆ ความจริง ความจริงทั้งหมด ต้องออกมา คำพูดนั้นเหมือนเป็นประกาศที่ไม่มีวันหวนกลับ ชาวบ้านบางคนเริ่มซุบซิบ หรือว่าลูกสาวของยาย ท้องจริงๆก่อนตาย เด็กคนนั้นจะเป็นลูกของใคร เสียงเหล่านี้แทรกเข้าไปในใจคุณยายเหมือนคมเข็มแทง หญิงชราคนหนึ่งที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกับลูกสาวของยาย เดินก้าวออกมาข้างหน้า ใบหน้าเปียกชุ่มด้วยฝนแต่สายตากลับเด็ดเดี่ยว ฉันเอง ฉันเคยสงสัยมาตั้งแต่ตอนนั้น เสียงเธอดังก้องท่ามกลางฝน คืนก่อนที่ลูกสาวยายจะหายไป ฉันเห็นเธอแอบนั่งร้องไห้ที่ท่าน้ำ ชาวบ้านเงียบกริบ ทุกคนจับตามองเธอเป็นตาเดียว หญิงชราคนนั้นกัดริมฝีปากก่อนพูดต่อ เธอเอามือกุมท้องไว้ ฉันถามแต่เธอไม่ยอมตอบ หัวใจของยายเหมือนถูกบีบรัด ความทรงจำเก่าๆตอกย้ำขึ้นมาอีกครั้ง คืนที่ลูกสาวกลับบ้านช้าและยายต่อว่าอย่างรุนแรง คืนที่เธอตะโกนว่าไม่ต้องกลับมาอีก และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นเธอมีชีวิตอยู่ เสียงลมพัดแรงพาเอากิ่งไม้เสียดสีกัน เหมือนเสียงร้องคร่ำครวญจากอดีต คุณยายสะอื้นออกมา ยายเป็นคนผิด ยายเป็นต้นเหตุให้ลูกต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ชาวบ้านบางคนเริ่มเปลี่ยนสายตา จากความหวาดกลัวกลายเป็นความเวทนา แต่ก็มีบางคนที่ยังส่ายหน้า เรื่องแบบนี้ ถ้าเปิดเผยจริงๆหมู่บ้านเราจะวุ่นวาย เด็กนั่นเป็นใครกันแน่ไม่มีใครรู้ ทันใดนั้นฟ้าผ่าลงอย่างรุนแรง แสงสว่างวาบไปทั่ว และตรงกลางลานดินหน้าบ้าน เงาของเด็กชายปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ทุกคนเห็นชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เขายืนก้มหน้า น้ำฝนไหลผ่านเรือนผมเปียกชื้น เสียงแผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนราวกับอยู่ในหัวของทุกคน ความจริง ไม่มีใครปิดได้ตลอดไป ผู้คนต่างร้องอุทานด้วยความตกใจ บางคนถอยหลังบางคนทรุดนั่งกับพื้น คุณยายลุกขึ้นช้าๆ แม้ร่างกายจะสั่นแต่ดวงตากลับมุ่งตรงไปยังเด็กชาย ถ้าหนูคือเลือดเนื้อของลูกสาวยายจริงๆ เสียงเธอสั่นสะท้าน บอกยาย บอกชาวบ้านทุกคนตรงนี้ ว่าใครคือพ่อของหนู เด็กชายเงยหน้าขึ้น ดวงตาคู่นั้นดำสนิทจนไร้ประกาย ริมฝีปากขยับช้าๆ พ่อของหนู ยังอยู่ที่นี่เสมอ เสียงฝนหยุดลงอย่างกระทันหัน ทั้งหมู่บ้านเงียบกริบ ทุกสายตาหันมองกันด้วยความตกใจและหวาดหวั่น ความเงียบนี้หนักหน่วงยิ่งกว่าฟ้าร้องใดๆ ความเงียบที่ถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นหนาแน่น ไม่มีใครกล้าขยับหรือเอ่ยคำใด ทุกสายตาจับจ้องไปที่เงาร่างเล็กๆของเด็กชาย เสียงของเขายังคงก้องอยู่ในหัวของทุกคน พ่อของหนู ยังอยู่ที่นี่เสมอ คุณยายหอบหายใจแรง หัวใจเต้นจนเจ็บอก เธอเหลียวมองผู้คนที่ยืนล้อมรอบ แต่ละคนมีแววตาแตกต่างกันบางคนหวาดกลัวบางคนสงสัยบางคนคล้ายรู้สึกผิดแต่ไม่ยอมพูด ชั่วขณะหนึ่งสายตาของเด็กชายหยุดนิ่ง เขาหันไปมองชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน ชายคนนั้นมีแววตาหลบเลี่ยงมือกำแน่นอยู่ข้างลำตัว ใบหน้าซีดเผือดเหมือนถูกเปิดโปง เสียงกระซิบของชาวบ้านเริ่มดังขึ้น นั่น เขามองใคร หรือว่าจะเป็นเขา ชายวัยกลางคนคนนั้นก้าวถอยหลัง น้ำฝนที่เกาะอยู่ตามเสื้อผ้าเหมือนจะหนักขึ้น เหงื่อผสมกับฝนจนชุ่มไปทั่ว เขาพยายามเบือนหน้าหนีแต่แววตาของเด็กชายยังคงจับจ้องไม่ละไป คุณยายตะโกนออกมาด้วยเสียงแหบพร่า ใช่หรือไม่ เจ้าคือพ่อของเด็กคนนี้ใช่หรือไม่ เสียงสะท้อนดังไปทั่วลาน ชาวบ้านทุกคนหันมามองชายคนนั้น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียด ริมฝีปากเม้มแน่นเหมือนจะปฏิเสธแต่กลับสั่นจนพูดไม่ออก เด็กชายก้าวมาข้างหน้า ร่างเล็กๆค่อยๆโปร่งใสขึ้นทุกที แต่เสียงของเขาชัดเจนขึ้น แม่บอกว่า ความผิดที่ถูกซ่อนไม่ได้หายไปกับความตาย พ่อ หนูรอคำตอบของพ่อมานานแล้ว ชายวัยกลางคนตัวสั่น เขาหันมามองคุณยายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ฉันไม่เคยตั้งใจ เสียงเขาขาดหายกลางสายฝนที่เริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง ชาวบ้านบางคนร้องตะโกน จริงหรือเขาเป็นพ่อเด็ก แล้วทำไมถึงปล่อยให้แม่เด็กต้องลำบากต้องจากไปโดยไม่มีใครรู้ เสียงโกล่าละดังขึ้นรอบๆ บางคนเข้าไปด่าทอชายคนนั้น บางคนสั่นหัวด้วยความไม่เชื่อ ความลับที่ถูกกลบฝังมานานถูกเปิดออกต่อหน้าทุกคน คุณยายทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง น้ำตาไหลพรากไม่หยุด หัวใจเหมือนถูกบีบจนแทบขาด แต่ในขณะเดียวกันก็มีความโล่งวาบที่ความจริงอันหนักอึ้งไม่ต้องซ่อนเร้นอีก เด็กชายยืนเงียบ ร่างของเขาค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับหยาดฝน แต่ก่อนจะสลายเขายังหันหน้ามายิ้มให้คุณยาย รอยยิ้มเศร้าแต่สงบ แม่จะได้พักเสียที แล้วร่างนั้นก็จางหายไปอย่างสิ้นเชิง เหลือเพียงเสียงสะอื้นของคุณยายและเสียงแตกตื่นของชาวบ้านที่ล้อมรอบ ชายวัยกลางคนทรุดเข่าลงกับพื้น เขากุมหน้าแน่นน้ำเสียงสั่น ฉันผิดเอง แต่ฉันไม่เคยกล้าพูดความกลัวมันฆ่าฉันมาทั้งชีวิต ชาวบ้านมองเขาด้วยสายตาหลากหลาย ทั้งโกรธแค้นสมเพชและเวทนา บรรยากาศหมู่บ้านที่เคยเงียบสงบกลับเต็มไปด้วยความโกลาหลคุณยายเงยหน้าขึ้น แม้น้ำตาจะยังไหลไม่หยุด แต่ในดวงตากลับมีประกายตัดสินใจ ต่อจากนี้ ความลับนี้จะไม่ถูกฝังอีกต่อไป เสียงฟ้าคำรามอีกครั้ง ลมแรงพัดฝนซัดเข้ามาเหมือนเสียงปรบมือของวิญญาณที่รอคอย และในค่ำคืนนั้นหมู่บ้านเล็กๆ ได้ยินความจริงที่เปลี่ยนทุกสิ่งตลอดกาล ค่ำคืนนั้นไม่เหมือนคืนใด หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเต็มไปด้วยเสียงซุบซิบไม่หยุด ชาวบ้านนั่งรวมกลุ่มใต้ชายคาบ้านบางคนกระซิบบางคนตะโกน เรื่องที่ถูกซ่อนมานานได้กลายเป็นไฟลุกโชน ทุกคำพูดเหมือนคมมีดกรีดบาดใจใครหลายคน คุณยายยังคงนั่งนิ่งอยู่หน้าบ้าน น้ำตาแห้งไปแล้วแต่แววตายังคงว่างเปล่า เธอหันไปมองท้องฟ้าที่มีเมฆหนาทึบลอยต่ำ สายลมเย็นพัดวูบทำให้ความรู้สึกเหมือนวิญญาณยังวงเวียนไม่จากไป ชายวัยกลางคนที่ทรุดลงเมื่อครู่ ตอนนี้ถูกชาวบ้านกดดันให้สารภาพ เขานั่งกุมหัวเสียงสั่นเครือแทบไม่เป็นคำ ฉันผิด ฉันหนีมาตลอด ฉันปล่อยให้เธอต้องเจ็บปวดคนเดียว ทุกถ้อยคำเหมือนเลือดที่ไหลออกจากบาดแผลเก่า ชาวบ้านบางคนสาปแช่งบางคนเกื้อนเอ่ยถามหาความจริงที่ยังขาดหาย แสงไฟจากตะเกียงส่องสลัวไปทั่วลาน เสียงฝนที่ตกเบาลงเหมือนหยดตามจังหวะของหัวใจ และในจังหวะนั้นเองเสียงร้องแผ่วเบาของเด็กทารกดังขึ้นจากมุมหนึ่ง ทุกคนหันไปพร้อมกัน แต่กลับไม่พบเด็กคนใด คุณยายตัวสั่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมานอกเกาะ เธอรู้สึกถึงกลิ่นหอมบางอย่างลอยมากลิ่นที่เคยคุ้นชิน กลิ่นดอกมะลิที่ลูกสาวเธอชอบเก็บมาวางไว้ข้างหมอนทุกคืน กลิ่นนั้นอบอวลท่ามกลางสายฝนและดินชื้น ชายวัยกลางคนสะดุ้งเฮือก เขาเงยหน้าขึ้นมองรอบๆ ริมฝีปากสั่นเหมือนจะพูดแต่ไม่มีเสียง เหงื่อไหลซึมทั่วใบหน้าแม้อากาศเย็นเฉียบ ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นใกล้หูทุกคน ความจริง ไม่เคยตายไปกับร่างกาย เสียงนั้นแผ่วหวานแต่เย็นเยือกเหมือนน้ำแข็งกดทับ คุณยายหลับตาลงน้ำตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้ง เธอรู้ทันทีว่าเสียงนั้นคือเสียงของลูกสาว ชาวบ้านบางคนร้องไห้ด้วยความสะพรึง บางคนวิ่งหนีออกจากลานบ้านด้วยความกลัว เสียงฝีเท้าดังก้องท่ามกลางความมืด แต่ก็ไม่มีใครกล้าหันกลับมามอง ชายวัยกลางคนก้มหน้าลงจนแทบจะโรพื้น เขาพึมพำทั้งน้ำตา เธอยังไม่ให้อภัยฉันใช่หรือไม่ ฉันรู้ว่าฉันสมควรถูกลงโทษ ลมแรงพัดเสื้อผ้าของเขาสะบัดแรง คุณยายจ้องเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม เธออยากรู้ว่าแท้จริงแล้วลูกสาวของเธอต้องเผชิญอะไร และเพราะเหตุใดเด็กชายผู้เป็นวิญญาณจึงกลับมาเพื่อเปิดโปงเรื่องนี้ ในความเงียบงันเสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้น เหมือนใครบางคนกำลังเดินเล่นอยู่กลางสายฝน ทั้งที่ไม่มีร่างให้เห็นแต่เสียงกลับชัดเจนทุกย่างก้าว คุณยายกำมือแน่น เธอรู้แล้วว่าคืนนี้ยังไม่จบ ความจริงเพิ่งเริ่มเผยออกมาเพียงส่วนหนึ่ง และสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าจะทำให้ทุกชีวิตในหมู่บ้านนี้เปลี่ยนไปตลอดกาล ได้เลยครับผมจะเขียนตอนจบที่ลงตัวให้เรื่องนี้ปิดฉากอย่างน่าจดจำโดยคงบรรยากาศกดดันและสะเทือนใจแต่ก็มีความสงบในตอนท้ายเพื่อให้เหมาะกับการเล่าเรื่องสั้นแบบสมบูรณ์ครับ เสียงฝีเท้าเล็กๆค่อยๆหายไปในสายฝน ความเงียบคืบคลานกลับมาอีกครั้ง ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่ชายวัยกลางคน ซึ่งนั่งก้มหน้าร่างสั่นเทาเหมือนถูกกดทับด้วยความผิดที่หนักหน่วง คุณยายสูดหายใจยาว เธอเอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่แม้สั่นแต่เด็ดขาด บาปใครก็ต้องชดใช้ แต่ความจริงที่เปิดเผยแล้วจะไม่ทำให้ลูกฉันต้องเจ็บอีก ทันใดนั้นสายลมพัดผ่าน กลิ่นดอกมะลิหอมอ่อนๆลอยมากับฝน ราวกับเสียงกระซิบสุดท้ายจากวิญญาณลูกสาว แม่ ขอบคุณที่ปลดปล่อยหนู เด็กชายตัวเล็กค่อยๆปรากฏขึ้นอีกครั้งตรงลาน ร่างของเขาสว่างไสวท่ามกลางความมืด เขาหันมายิ้มให้คุณยายเป็นครั้งสุดท้าย รอยยิ้มอบอุ่นสงบและไร้ความเจ็บปวด แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆละลายหายไปกับละอองฝน เหลือเพียงความสงัดและความว่างเปล่า แต่ในใจของคุณยายกลับรู้สึกเบาสบายราวกับยกภูเขาออกจากอก ชาวบ้านยืนเงียบงัน ไม่มีใครเอ่ยคำใด ทุกคนต่างเข้าใจว่าความลับไม่สามารถซ่อนอยู่ใต้เงามืดได้ตลอดไป ชายวัยกลางคนลุกขึ้นช้าๆ เขาสบตาคุณยายแล้วเอ่ยเสียงแผ่ว ฉันจะชดใช้ ไม่ว่าต้องใช้ทั้งชีวิตที่เหลือ คุณยายหลับตาลงน้ำตาหยดสุดท้ายไหลอาบแก้ม เธอพึมพำกับตัวเอง ลูก หลับให้สบายเสียที และเมื่อฝนหยุดตก ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงแรกของรุ่งเช้าสาดลงมาบนหมู่บ้านเล็กๆ พร้อมกับความหวังใหม่ที่แม้ยังมีร่องรอยแห่งบาดแผล แต่ก็มีทางเดินไปสู่การให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ จบบริบูรณ์